สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าบ่ได้ลงคลิปให้หลายมื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่หวยออกแล้วก็ งดไปหลายมื้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เอา แนวทางของเฮียนันมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 3 ปี 66 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับเฮียนันงวดที่แล้วนี่ก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดก่อนเข้างวดหลุด บ่ว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ หวยทุกหวย แนวทางทุกสูตรทุกอันมีหลุดมีเข้ามีออกมีบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เพิ่นให้มา 205 แล้วก็ 83 เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นแถมให้ 315 นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเฮียนันนำเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม แล้วก็อีกเอสท่านนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ของท่านนี้นี่สิ ตั้งแต่ ปีใหม่มานี่ยังบ่ได้หลุดนะคะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็เข้า 5225 มาได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็ว่างแล้วหวยออกแล้วก็ ว่างเลยบ่แม่นว่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีให้มาตลอดทั้งปีเลย แนวทาง สูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นวางไว้เพิ่นเฮ็ดไว้ปีหนึ่งเลยสำหรับ หวยชุดนี้มาได้ทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ก็ยังบ่ได้พลาดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เข้าทุกงวด งวดนี้ก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ สำหรับแอดทันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่เข้า3โตโตดเนาะค่ะงวดนี้ก็ บางตัวเลขมาแล้ว เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านนะคะเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจเยาวันน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ